วันนี้เป็นวันที่เซ็ตผมขี้เหร่มาก เซ็ตไปผมก็ไปใส่ ใส่หมวกเต้นอีกเพลงหนึ่ง คือหวังว่าปีนี้ผมน่าจะไม่ได้เซ็ตผมเต้น เซ็ตแค่ตอนร้องเพลง มั้งไม่รู้เหมือนกันเซ็ตเหมือนเดิมนั่นแหละ คือหวีอ่ะมันต้องใช้หวีหางใช่ไหมครับแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้แบบไอตัวที่มันเป็น เป็นฟันหวีหรอกครับใช้แค่ข้างหลังด้ามมันแหลมๆอ่ะ อันนี้ก็แหลม แปรงก็แหลม ใช้ประโยชน์ได้ สามสิบกันยาไปไหนหรอครับ ทุกคนครับผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปส่งให้พ่อก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงรำเดี๋ยวมาแต่งหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์สดแต่งหน้ารำเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบายบุยบุย โทรไปว่าจ้างรับแบบโทรแล้วไม่มีใครรับโทรบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะติดสายบ้างอาจจะแบบ ช่วงนี้ต้องโทรบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า แบบทั้งพ่อทั้งทุกคนอ่ะ วิ่งแบบโน่นนี่นั่นกันไม่ค่อยว่างต้องโทร โทรวันนี้ไม่ติดโทรพรุ่งนี้อีกครับ เที่ยงคืนกว่าๆน่าจะถึงเอาอะไรโทรบอกไอ้ซื้อไม่เป็นไรครับ โอเค.